MT Auto Hub แหล่งข้อมูลที่คุณวางใจได้สำหรับการอัปเดตยานยนต์ทางทหารและยานพาหนะล้ำสมัยจากทั่วโลก และในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรือสนับสนุนทางอากาศ MJE 2025 ยุคใหม่ล่าสุด ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ภารกิจทางทหารและการลำเลียงยุทธปัจจัยในทุกสถานการณ์ถือได้ว่าเป็นเครื่องบินสนับสนุนที่ล้ำหน้าที่สุดรุ่นหนึ่งในยุคนี้เลยก็ว่าได้ MJE 2025 ได้รับการออกแบบให้มีความอเนกประสงค์สูง แข็งแรงทนทาน และสามารถรองรับภารกิจที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งอุปกรณ์ทางทหาร ทหารประจำการเชื้อเพลิง หรือแม้กระทั่งใช้ในภารกิจกู้ภัยและบรรเทาสาธารณภัย โครงสร้างของลำตัวเครื่องบินใช้วัสดุเสริมความแข็งแรงพิเศษ พร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบนำทางที่ทันสมัย ทำให้สามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่เสี่ยงภัยหรือสภาพอากาศเลวร้าย หัวใจของ MJE 2025 อยู่ที่ขุมพลังจากเครื่องยนต์คู่หรือเครื่องยนต์4เครื่อง ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกใช้ ซึ่งได้รับการออกแบบให้มีกำลังขับเคลื่อนสูงแต่ประหยัดเชื้อเพลิง ทำให้สามารถบินได้ระยะทางไกลโดยไม่จำเป็นต้องแวะเติมเชื้อเพลิงบ่อยๆ ความเร็วในการบินอยู่ในระดับที่สมดุลระหว่างพลังงานและความปลอดภัย ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจทางยุทธวิธีที่ต้องการประสิทธิภาพสูงและต่อเนื่อง ภายในลำตัวถูกออกแบบให้สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างยืดหยุ่น ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งเบาะสำหรับทหาร การบรรทุกยานพาหนะ การติดตั้งชุดแพทย์สนาม หรือแม้กระทั่งใช้เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ ความกว้างของพื้นที่และระบบควบคุมอุณหภูมิภายในช่วยให้สามารถทำงานในสภาพอากาศสุดขั้วได้อย่างไม่ติดขัด ส่วนของห้องนักบินติดตั้งจอระบบสัมผัสแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมระบบนำทางอัตโนมัติการสื่อสารผ่านดาวเทียมระบบตรวจจับภูมิประเทศ และระบบป้องกันการรบกวนสัญญาณเพื่อความปลอดภัยและแม่นยำสูงสุด ภายนอกของ MJE 2025 โดดเด่นด้วยดีไซน์แบบสมัยใหม่ปีกสูงล้อจอดเสริมแรงและหางเครื่องบินที่มีเสถียรภาพสูง ติดตั้งธงชาติไทยบนส่วนหัวและหางเพื่อแสดงถึงอัตลักษณ์ของกองทัพไทย ผิวเครื่องบินเคลือบด้วยวัสดุดูดซับเรดาร์บางส่วน เพื่อเพิ่มความสามารถในการพรางตัวขณะปฏิบัติภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ ระบบความปลอดภัยภายในเครื่องได้รับการติดตั้งอย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบไฮดรอลิกสำรอง ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ระบบควบคุมฉุกเฉินแบบคู่รวมไปถึงระบบต่อต้านภัยคุกคามจากภายนอก ยังมีประตูฉุกเฉินและทางหนีออกฉุกเฉินที่ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายในทุกสถานการณ์ฉุกเฉิน MJE 2025 จึงถือเป็นเครื่องบินสนับสนุนทางทหารที่ผสมผสานระหว่างพลัง ความยืดหยุ่นและเทคโนโลยีระดับสูงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในภารกิจเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมความมั่นคง การป้องกันประเทศ หรือภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม เครื่องรุ่นนี้จึงได้รับความสนใจจากหลายประเทศ และมีแนวโน้มว่าจะกลายเป็นหัวใจหลักของภารกิจสนับสนุนทางอากาศในอนาคต